ช่วงฤดูกาลที่เหลือห้ามขายตั๋วให้แฟนบอลผู้ถือตั๋วปีเท่านั้นที่สามารถเข้ามาชมเกมในสนาม ระงับการซื้อขายผู้เล่นใหม่ไปจนต่อสัญญานักเตะเดิมในทีม โดนจำกัดงบประมาณเมื่อต้องลงแข่งทั้งเกมเหย้าและเยือน ห้ามจำหน่ายสินค้าสโมสรในทุกช่องทาง บางแหล่งข่าวรายงานว่าพวกเขาเหลือกระแสเงินสดสำหรับค่าใช้จ่ายภายในทีมเพียง สิบเจ็ด วันเท่านั้น ทรีเตรียมถอดโลโก้ออกจากเสื้อแข่งสปอนเซอร์บางเจ้าระงับการสนับสนุนชั่วคราว รัฐยื่นคำขาดให้โรมันอับราโมวิชสามารถขายทีมได้หากแต่เขาจะไม่ได้เม็ดเงินจากการขายแม้แต่เพนนีเดียว มาตรการคว่ำบาตรทั้งหมดมีผลบังคับใช้ในวันครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีของการก่อตั้งสโมสร สถานการณ์ปัจจุบันของเชลซีหนักหนาเหลือเกินครับสำหรับเด็กสิงห์เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยความรู้สึกนักขนาดนี้ย่ำแย่ยิ่งกว่าทีมฟอร์มตกหลุดท็อปโฟร์หรือกระทั่งแพ้นัดชิงในแบบโดนยิงนาทีสุดท้ายซะอีก ความจริงเรื่องเหล่านั้นจิ๊บจ้อยไปเลยหากเทียบกับอนาคตและความไม่แน่นอนที่เชลซีกำลังเผชิญอยู่ ลองจินตนาการภาพทีมรักที่คุณตามเชียร์ทุกนัดรอลุ้นทุกสัปดาห์สนุกไปกับการซื้อขายนักเตะทุกซัมเมอร์บางคนอยู่กับ routine ทำนองนี้มาเป็น สิบยี่สิบ ปีทว่าจู่ๆความมั่นคงของสโมสรสั่นคลอนราวกับโดนถอดปลั๊กไทม์ไลน์แค่สองสัปดาห์หลังสงครามนำพาเชลซีมาไกลมากๆมากจนไม่มีใครคิดฝันว่าจะมาไกลถึงจุดนี้ ในฐานะแฟนบอลพวกเขาทำได้เพียงลุ้นกันวันต่อวันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับทีมต่อ หันไปมองนักเตะสตาฟโค้ชบุคลากรของสโมสรท่ามกลางสถานการณ์ไม่ปกติและวิกฤตที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นกับทีมฟุตบอลทีมไหน หลายฝ่ายจึงกังวลว่าเชลซีอาจไม่มีสมาธิกับเกมในสนามแล้วยิ่งมาตรการคว่ำบาตรมีผลก่อนเกมลีกกับนอริชเมื่อคืนวันพฤหัสไม่กี่ชั่วโมงก็ยิ่งมีโอกาสกระทบต่อสภาพจิตใจพวกเขาไม่น้อย หากแต่เรื่องน่ายกย่องคือความเป็นไปนอกสนามแทบไม่มีผลต่อเกมวันนั้นเลยครับเชลซีรวมใจกันสู้ก่อนจะเอาชนะเจ้าบ้าน สามหนึ่ง เก็บสามคะแนนสำคัญออกมาจากแคโรโรสสำเร็จโดยหนึ่งในโมเมนต์ที่ทำเอาหลายคนยิ้มได้ขึ้นมาบ้างคือหลังซัดประตู สองศูนย์ ลูกมออย่างเมสันเมาส์บรรจงจูบตราสโมสรเพื่อสื่อถึงแฟนบอลว่าต่อให้สถานการณ์จะย่ำแย่แค่ไหนแต่ความรู้สึกที่เขามีต่อเชลซียังคงเหมือนเดิม ที่ได้ใจเดอะบลูส์คือหลังจบเกมเอาชนะนอริชโทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าตราบใดที่ยังมีชุดแข่งและรถบัสยังไปส่งถึงสนามพวกเราจะไปที่นั่นและเราจะลงเล่นอย่างสุดความสามารถ โค้ชสั้นๆแต่ทรงพลังที่ทูเคิลส่งสารไปถึงแฟนเชลซีคือให้มั่นใจได้เลยว่าทีมจะโฟกัสแค่ฟุตบอลเท่านั้น อย่างน้อยที่สุดแม้ไม่มีใครรู้อนาคตแต่ปัจจุบันทุกคนที่สโมสร จะยังก้มหน้าทำงานของตัวเองอย่างเต็มที่เท่าที่พวกเขาจะทำได้ ท้ายที่สุดสำหรับเชลซีในวันที่ทีมต้องเจอกับมรสุมและไม่รู้ว่าจะโดนคลื่นใหญ่กระหน่ำเข้าใส่อีกกี่ลูกหากแต่สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจบเรื่องคือคนที่อยู่กับสโมสรจนถึงวันนั้นจะนักเตะแฟนบอลสตาฟโค้ชหรือใครก็ตาม โปรดรู้ไว้ว่าหัวใจของคุณโคตรน่าคารวะเลยครับ